เฮ้ยหวัดดี ในคลิปนี้เราเล่น map ohio ถ้าคุณไม่เคยเล่นมัน มันเป็น map คล้าย The Hood แต่ดีกว่า แต่คนเล่นแม่งก็เลื้อนเหมือนเดิม
ไอ้กันแม่งระเบิดไม่เข้า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตู
ระเบิด โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห อุ้ยหลังบ้านนู้น
มึงอะไรวะ
อยู่ใน ohio
เดี๋ยวกูไปร้านเพชรกันกูไปปล้นร้านเลย โหมันเอาไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยกูไปหาไอ้นิกกัน
ไอ้กันกูบักอีกแล้วแม่งมันชอบขึ้นว่ากูอยู่ในดิสแต่กูเด้งออกมาแล้วกูต่อยผีเลย
กัน
ใครมันเล่นควันในสีแดงตรงนั้นวะ
เฮ้ย airdrop
ไหนวะเออกูเจออยู่นี่แม่งเป็นควันสีแดงๆกูก็นึกว่าอะไร
กูจะโดนกูจะโดนยิงป่าวะ
กีบีดีกีบีดีกีบี
ไม่โดนหรอก
โอ้ยเฮียดูคน
ดี
ไม่โดนหรอกป้องกันให้มึงอยู่
นี้ดิ คนนี้แม่งเลือดอยู่แม่งเลือดนิดเดียวเองแม่งโดนยิงแน่เลยเฮ้ยกูได้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูช่วย
ไอ้กัน
อุ้ยกูยิงโดนมึงอะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยกูยังกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เราไม่ เราไม่เคยเห็น airdrop ในชีวิตมันเป็นยังไงหรอ
เฮ้ยอย่าพากูหนีดิไอ้ขันหลังไอ้กันหลัง
การการ airdrop มันเป็น
ขี่ไม้กวาดขี่ไม้กวาด ไอ้กันขี่ไม้กวาดขี่ไม้กวาด มึงมึงพากูไปหาของกินดิเออนั่นแหละซ้าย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 ซื้อของกินเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด โอ้ยอะไรนี่ กูกูกินเพิ่มเลือด
นิกกี้ airdrop นี่มันเป็นยังไงอะ
อุ้ยไอ้กันแม่งกินแล้วเลือดเพิ่มครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
หรอกู
กูซื้อไว้เยอะๆดีกว่า
กูซื้อได้บ้างเหรอ
กูซื้อ
เนาะ
เยอะเลย แม่งเพิ่มอย่างเยอะแม่งซื้อได้สามพันเองเหรอวะ
อุ้ยมันมาเปล่าวะ
เลือดเต็มแล้วกูยังวิ่งช้าอยู่เลยแบบ
หนูอยาก ครับ
ใครแม่ใครพูดวะ
ขอเก็บ airdrop หน่อย แม่เรา
ย่าตีตี้
ครับ
อุ้ยเชี่ย
อาม่า
อาร์ พี จี ไอ้นิกมือไหนวะ
ฮะ
กูกำลังเอา airdrop
ได้หนึ่งห้าทุ่ม
เอา airdrop หายไปแล้ว
เอาไอ้คนนี้ไอ้
นอน
มีคนยิงกู
ไอ้คุณซอ
เอามึงดู
จุบเลย คุยกันกี่คนเนี่ย
โอ้ย
จุบได้ยัง น้ำนึง
เพื่อนมึงเหลือน่ะ
โอ้ยคุณคุณซอยิงทำไม
จุบผมนะ
เฮ้ย
คุณซอ
เฮ้ยมันมีคนมาช่วยกู
มันทำแล้ว
หรือเปล่ามันจะมาฆ่ากูแน่เลยเฮ้ยมัน เยี่ยมันพากูไปไหนวะ
คุณซอยิงเราทำไมวะ
โทษโทษโทษ
กูวิ่งแล้ว ไปแล้ว
เลเซอร์กระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยกูได้ lucky block กูได้ lucky block
อุ้ยได้กูได้ตั้งนานแล้ว
กูเพิ่งได้
กูขอดิกูไม่มีตังค์เลย
เนี่ยรักที่
กูขอดิกูไม่มีตังค์เลย กูขอดิกูไม่มีตังค์เลย
เฮ้ยกูได้ airdrop marker
อะ
คืออะไรอ่ะ
กูกดแล้วกูเรียกแอร์สตาเอ้ยกูเรียกอ๋อกูเรียก
airdrop เหรอ
airdrop ได้
อ๋อเออเออไปไปหาที่เรียกดีกว่าไอ้กันไปหาที่เรียก
เลยป่ะ
นิกกี้ไม่แปลงเป็นอัศวินรัตติกาลแล้วเหรอ
ก็พอใจ พอแล้วเพราะว่าตัวตัวตัวนี้แหละ
อืม
ไอ้กันพอแล้วไกลเกินเฮ้ยตู้สีม่วง
ตู้สีม่วงตังเยอะนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะกู
เอาไหนวะมึงเอาไปหมดแล้วไอ้กันตรงนี้แหละมึงไม่ต้องไปปล่อยไกล
อัน
กูว่าแม่งมีคนมาแน่เลย
เฮ้ยแล้วโอ้โหตู้ arcade แสนหนึ่งเลยเหรอวะ
เออมันเป็นตู้อาเขต
อย่างแพง
ขนาดกล่องราคาสองพันตอนนี้กูยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
ทองเว้ย มึงระวัง airdrop ทับตายเลย
มันไม่ใช่ Free Fire
เฮ้ยเดดพู
เฮ้ยเดดพูลเฮ้ยไอเดดพูลมันจะขโมยของเรา
เฮ้ยเดดพู
บายบายบาย
airdrop ไม่ยังไม่มาเลย
ฆ่ามันฆ่ามันมันจะขโมย airdrop เรา มันจะขโมย airdrop
กู
ฆ่ามันดิ
เดดพูมันงอกง่ายเลยเว้ยเดดพูไม่ตายเลย
โอ้ยยิงกูอีก เฮ้ยไอ้กันไอ้กันขวาขวามีคนมาอีกมีคนมา
โอ้ย
มาจากไหนกันเยอะเลย
โอ้ย
มาจากไหนกันเยอะแยะวะ
ไอ้กัน
เอาไอ้เหี้ย
ตายไปสิ
ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ ไอ้เหี้ยนี่
กูปล่อยมึงไว้นี่ก่อน อุ้ย
อ้า
กูตาย
อ้า อ้า อ้า
ไอ้กันไม่ได้ซ้ำศพมึงวะ
ไอ้เหี้ยใครวะ
ซ้ำบ้ามันซ้ำมึงปะ
ใครวะกูไปตามกูไปตามละกูไปตามฆ่าแม่งเลย
มันเห็นควัน airdrop เราได้ไงวะมันอยู่ตั้งไกลนะเว้ย
เออมี
เฮ้ยไอ้กัน เมื่อกี้มันวิ่งตามไปแล้วมันมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไอ้กันมันวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยกูกำลังไปแต่กูไม่มีปืนกูมีแต่หมัดกูกูซื้อ ที เอ็นทีไปก่อน
เออกูก็ไม่มีไม่แย่ง airdrop กันทำไมวะเฮ้ยของเอ้ยไม่มีคนเลื้อน
เฮ้ยเดี๋ยวกู แม่แม่ง
เฮ้ยมันยิงกันทำไมเนี่ย
โอ้
เออ
มันยิงกันเอ๊ะมันมันยิงกันแย่ง airdrop อะเอ้า มันยิงกูกูก็จะเก็บเสร็จแล้วทำไมเราไม่ไปปล่อยตรงไอ้นี่เลยวะ
เฮ้ย กูเจอเดดพูล เดดพูลแม่งมาปล้นร้านจิวเวลรี่ไม่ดีเลย
เดดพูลจนเดดพูลไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
กูเอา ที เอ็น ที ไประเบิดบ้านคนอื่นดีกว่า
เฮ้ยกูได้ skin ปืน Barrett ระดับ rare อะไรวะ
เฮ้ยมันปล้นธนาคารกัน
ทำไมต้องระดับ rare วะเฮ้ยไอ้กันแต่ละบ้านอ่ะไอ้ที่มันมี candy อ่ะบ้านหนึ่งมันสามารถหยิบได้ชิ้นหนึ่งเว้ย มันหยิบได้สี่ร้อย
I'm in the thick of it everybody knows นิกมึง
อ่ะ เฮ้ยตรงนี้มันมีวงล้อ spin ด้วยอ่ะ spin อะไรวะ
เฮ้ยกูเจอเดดพูลอีกแล้ว I'm in the thick of it everybody knows
Everybody knows
Screen to the ring to the pen to the king Where's my crown that's my bling always drama when I ring But you see it in my heart Smash to the ceiling cause I'm aiming for the stars Whoa
มาเลย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำให้มึง ทำให้มึงลื่นขึ้นเว้ย
ช่วยด้วย
กูไม่กูดูดิว่ามันเรียง มันยังไม่รี
กูมีปืนกาวิตี้ด้วยนะ <laughs> กูขโมยประตูบ้านมันนะเอ้ยมันมีคนไล่ตีกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วย
แม่งกูแค่ไปขโมยประตูกูแค่ไปขโมยประตูบ้านคนอื่นเขามีปัญหาทำไมวะ
กูระเบิดบ้านคนอื่นเขายังไม่มาไล่ตีกูเลยไอ้นิกก้ามึงระวัง
เอ้ยใครยิงกูเนี่ย
นิกก้าแถวนี้แม่งเถื่อนเดี๋ยวกูช่วย
ดูด
โอ้ยไม่โดนวะ
นี่ก็จูกันได้ปะ
แม่งไม่โดนไอ้นิกก้า
อ่าได้ Welcome to Ohio
ไอ้นิกมึงมาตลาดมืดไหมกูจะไปซื้อโมโลทอฟกูจะเอาไปปล้นธนาคาร
เอ้ยไอไม่มี ruby เว้ยคนแม่งไม่ยอมเก็บไปแม่งเอ่ยทำไมวะ แม่งเอ่ยยังวะทำไมไม่ไม่เอา ruby ไปวะกูดูดประตูธนาคารมาแล้ว
This is how the story goes. Whoa.
ว้าวกูกูเอ้ยในบ้านหลังนี้แม่งมีมีเครื่องปั๊มเงินด้วย
นิกกี้ ไม่เมื่อกี้เราเก็บไปแล้วเก็บได้ที่ทีเดียว
เฮ้ย มันพังประตูบ้านเข้ามา
<laughs> กูไปเองแหละกูจะฆ่ามัน
ไอ้การ
บ้านหลังนี้ไม่มีใต้ดินด้วยทำไมเขาต้องล็อกห้องคอมวะ
เอ้ยช่วยด้วย นิกกี้เราอยากได้จอบอันเนี้ย
ทำไมเขาต้องล็อกห้องคอมวะห้องคอมเขาล็อกทำไมวะ มันเอาของไปไป craft ได้เออไอการถ้าเราเจอของดีๆอ่ะเราเอากลับเอ้ย กู craft hoverboard ดีกว่าว่ะ hoverboard
Hoverboard บินได้ไหมวะกูไม่มีอะไรเลยกูมีแต่พลาสติก
อาจจะ ว่าไม่น่าได้
มันยิงปืนมันเล็งปืน
สื่อสื่อตอง
มันถือกอง
เอ้า
กูเปลี่ยนไป
มันคือกูกูดึงประตูมันมาได้ไหม
เออ
ไม่ได้อะ
ดูดิดูดิดูดิ
กูเผาประตูเลยได้ไหม
ดูดิ
เฮ้ย
โอ้
hoverboard โคตรเท่เลยของกากกูไม่มีตังค์ซื้อแล้วตอนนี้กูจนแล้วอ่ะ hoverboard มันเอ้ย hoverboard มันบินข้ามได้เหรออุ้ยไอ้นั่นวิ่งเลื้อนอีกแล้ว
เออมันเลี้ยงกันทุกคนแหละ
การเปิดนี้ไอ้การเปิดใครล็อกวะกูดูดประตูแม่งเลย
เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เวลาปล้นดิ
กูดูดประตู
มึงดึงประตูได้ไหม
กูดูดประตู
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ประตูมันจะละลายเว้ย
ตายเลย
ประตูมันจะ
ประตูละลายเลย
ประตูละลายอ่ะ
ขโมย
เอ้ยเอ้ย โอ้ยได้ตังค์น้อย
กูตายเนี่ย
บอนนี่
จังวะ
บอนนี่
ตังค์โคตรน้อยอ่ะ มีทองไหมไม่มี
เฮ้ย มีคนฆ่านิก
กูบอกให้อุ้มกู
ไอ้นี่เลือน
ไอ้กันเดี๋ยวกูด้วย
กูบอกให้อุ้มกู
อะไรวะไอ้นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
กูบอกให้มึงอุ้มกู
กัน
กูอุ้มไม่ได้กูตายกูโดนยิง
กันหนีไป
มั่วครับ แม่งครับนาทีละ โอ้โหแม่งครับโคตรนานเลยอัน
อุ้ย มียิ้มด้วย
ทีเลย
กู
ไปอย่าอย่าแย่งกดดิ
กูจะให้สเต็งกูสักหนึ่งล้านอ่ะคาบลูกโป่งเสร็จแล้วคาบได้แล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ในนี้ไม่มีของดีเว้ย
เฮ้ยรอกูด้วย
อืม นี่เหรอ จักรยานไหมแน่
กูได้เกาะ
อุ๊ย
กูได้เกาะโคตร
มันไม่สนใจเลย
ได้เกาะ
เออ
กูได้เกาะโคตรหนาเลยอ่ะ
เลย ไอ้กันซีไฟแม่งโยนระเบิดโยนใส่แม่งไม่เข้าเลย
กูกูซื้อเกาะโคตรหนามาเลยอ่ะกูซื้อเกาะหนามาก
เวอร์มาก
มึงซื้อเกาะอันนี้ดิ
เราแล้วเราจะหา เอส ดีการ์ดจากไหนวะ
ไอ้ตี้มึงซื้อเกาะอันนี้ดิเกาะอันนี้แม่ง
ซื้อก็ได้ถึงแม้มันจะแพง หู อย่างคุ้ม
ก่อนว่า how เอสคีการ์ด
เหมือนส่งชีวิตเลยอะกัน
อุ้ย
แม่งจะหาเอสคีการ์ดจากไหนวะ
มึงต้องหาตามพวกนี้เว้ย
กูดูใน YouTube ก่อน
เออป่ะ เฮ้ย night vision
มันมีขาย
hoverboard กี่บาทวะเก้าร้อยเก้าเก้าคุ้ม
กัน นี่ดิ
เล กูซื้อดีไหมวะโคตรแพงเลย ช่างแม่งกูซื้อละ
ไม่ซื้อไม่ซื้อแพง
กูกูซื้อไปแล้ว เฮ้ย
โห
แม่งไม่เห็นช่วยเหี้ยอะไรเลย ไอ้นิกมึงอยู่ไหนวะ
แต่คนอื่นแม่งลากกูเถอะกันทำไมวะกูแค่ปาซีโฟเอง
โอ้ย
เอ้ยในบ้านนี้ไม่มีอะไร
ยิงไม่โดน
เฮ้ยเอาลูกอมเฮ้ยไอ้กันทำไมอันนี้มันแปลกๆวะมึงมาดูดิ ทำไมรูปร่างมันแปลกๆวะมึงมาดูดิอันเนี้ยอันเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ใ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 นนี้มีของมึงดูในนี้ดิในนี้ไม่มีของเต็มเลยแต่เราเอาเข้าไปเอาไม่ได้ ทำไมมันงกจังวะ
ระเบิดดิ ระเบิด
ไปซื้อซีโฟกัน อันนี้เหรอ
เฮ้ยเดดพูลร้านเบสพูลอยู่ในร้านปืน
เดทฟู
ใครฆ่าเดดพูลเราจะฆ่าคนที่ฆ่าเดดพูล
เดี๋ยวกู
ไอ้กันแม่งระเบิดไม่เข้า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเต็มวะน่ะ ตู้ม
บ้านแม่งระเบิดแต่ทีวีแม่งไม่ระเบิดเฮ้ยเราก็ระเบิดข้างๆดิเออ
โอ้มันไม่เข้า เออไม่เข้าวะ
แม่งไม่เข้าอ่ะ
ไอ้ตี้ ไฟก็เผาไม่ได้
มันมีรูแต่รูมันเล็กมากเลยเอ้ย
เฮ้ยเราก็ระเบิดข้างหลังดิ
เออแล้วก็ระเบิดข้างหลังนี่แต่แต่มันมีปิดอยู่อ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยเกาะกูรถโอ้ย
ขี้
โอ้ยจีให้กูหน่อยจีให้กูหน่อย โอ้ย
เฮ้ยโอ้
ฆ่ามันฆ่ามัน
ขอโทษ
หนาจังวะ
ไอ้นี่ค้างวะ ไอ้ไอ้ไอ้ตี้ไอ้ตี้มันค้างวะ
โอ้ยอะไรวะ
โอ้
โอ้ย โอ้ยต่อยกูทำไมกูว่าเน็ตมันหลุดอ่ะเรียบร้อยเน็ตมันหลุดไปแล้ว
เออกูว่ามนุษย์
เดดพูขี้เหนียว
เนทภูไม่ให้ skin ปืนเราอ่ะเราอุตส่าห์ช่วยเขาอ่ะ
ไก่
เฮ้ยมันให้ skin rare กูอ้าว หรือมันหรือมันจะ
เอ้า
unconfirm วะ
มันให้มึงปลอม
มันจะ unconfirm ไหม
มันให้มึงปลอม
เฮ้ยกู
เฮ้ยไม่มีคนเปิดคีย์การ์ดไม่มีคนเปิดไปแล้ว
ไอ้นี่กูได้จริง
ไอ้กะไอ้ไอ้การเข้ามามันมีคนเปิดไปแล้ว หมามันขโมยของ
มึงต้องกระโดดไว้มึงถึงจะฆ่าผีได้โอ้ย
คือสิบเก้า ประมาณ
โอ้ยไอ้แม่งมีแม่งมีผู้หญิงมาสเปรย์พริกไทยใส่กู กูไปแล้ว
ไอ้ตัวนั้นแหละที่แม่งไล่ยิงกู
เออแม่ง
เอ้ยกู ทำนะก่อน How to get dark matter gem
เฮ้ยกูทำกูทำปืนเงินได้วะ
แม่งไล่ยิงคนอย่างเดียวเลย
เออแม่งแม่งแม่งไอ้เชี่ยแม่งแม่ง
ช่วยด้วยสไปจะฆ่าเราสไปจะฆ่าเราช่วยด้วย
เลยไม่เห็นมันทำอะไรเลย
กูไม่ เฮ้ยกูยิงปืนเงินได้เว้ย ไอ้นี่กูให้เงิน
มันของอะไรกูเห็นมัน
โหเชี่ยเงินเยอะชิบหาย เชี่ยเงินโคตรเยอะกูเก็บก่อนครับ
จับสลับมือเหรอ
ไม่
โอ้ยเชี่ย มึงยิงกูทำไมวะ ไม่ดีเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เสียงมึงก้องก้องอ่ะ
มันเข้าไมค์ใครวะ ไอ้มันออกลำโพงใครวะ อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้คนนี้ แม่ง กูยิงหน้าต่างหนีออกไปแล้ว ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้คนที่แม่งมาขอเข้ากลุ่มเข้าอะไรนี่แหละ แล้วแม่ง กูไม่ให้เข้าแล้วแม่งก็มาคามฆ่ากู
ชื่ออะไร
นโปเลียน
รับโบเลียนเหรอ
นโปเลียน
อโพเลียดไหน
อ่า
โอเลเดนอโพเลียดไหนวะ
เอ็งลองเล่นสเก็ตบอร์ดตรงที่สูงๆเอ้ยโอเวอร์บอร์ด
โอ้ย โอ้ ย ไอ้เหี้ย
อะไรตายอ่ะ
ใช่ไหม ไอ้นิกมึงอยู่ไหน
อยู่ร้าน จิวเวลรี่
โอ้ย กูขอชั้นบน
เฮ้ย เออ ชั้นบนด้วยเข้าไปในนั้น
ชั้นบนแม่ง กูขอชั้นบนหมดเลยนะ
ในนี้มัน ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
กูบอกแล้วนะกูขอชั้นบน
โอ้ชั้นล่างไม่มีอะไรให้มึงชั้นล่างไม่มีอะไรให้เก็บเลยอะ
กูกู
ไม่มีให้เก็บ
ไม่อยู่
พูดแล้วนะว่ากูขอ
อยู่แถว
เจเวอรี่เหรอ
ชั้นบน จูเวลรี่
ไม่มีให้เก็บอยู่แถวเดียว หน่อย ไอยอันนี้กูขออันนี้กูขอแม่งชั้นล่างไม่มีแค่แถวเดียว
เออไป
กูขอ ชั้นล่างไม่มีแถวเดียว
กูให้แล้ว
ไปเลย
กูไป black market ดีกว่า
มา
กูตามมึงไปนะ next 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 next
เรากำลังกินพิซซ่าอยู่
กูกูกูสั่งพิซซ่าดีกว่า ฮะกูได้ ruby แค่อันเดียวเหรอวะ ไม่มีตั้งหลายอันนะซื้อ molotov ก่อนอันนี้กูไปเผาบ้านคนอื่นนะ
Molotov ไม่งซื้อสุ่มสุดได้ห้าอัน
เออแค่ห้าเลย
กูซื้อมาห้า
เฮ้ยบ้านคนนี้เปิดด้วยกูโยนเข้าไปแล้ว
กูซื้อมาห้า
โมลทอฟซื้อได้แค่ห้าอันใช่เหรอ
เฮ้ย lucky block เอ้าเอากูขโมย
อ่าได้นะ กูไปกูเดี๋ยวกูไปซื้อระเบิด
ไอ้มึง เข้าเลย
อ่ะกูกูได้แล้วเดี๋ยวกูระเบิดหลังบ้าน
เฮ้ยหลังบ้านนู้น อุ้ย
ที่มันเคยเจอว่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่เฮ้ย กูปริ้นเงินได้
หรอ
เออกูปริ้นได้แค่ครั้งเดียว กูเลิกกูเลิกอัดแล้วกูเลิกอัดแล้ว
เออมึงเลิก